สวัสดีครับช่างเนนครับ วันนี้มา first flight นะครับ มา first flight Mustang ลำใหม่นะครับอของสายันนะของคุณสายัน ก็มากันหลายคนนะมีอาจารย์มาเทืองอาจารย์สมหมายช่างเทิดทวิตแล้วก็ผมนะครับ เซ็ตเครื่องเรียบร้อย ก็จะ first flight นะครับ
โน่นที่ทางลม
กินเข้าป่า
ต้องบินงี้มาบินงี้มา
คนเปล่า
มาบินจากทางซ้ายไปขวา เป็นการ first flight ลำใหม่นะครับเพราะว่าลำเก่าๆร่วงพังหมด เอาเอาเลยไง ขึ้นไปแล้ว โอ้มันยังไม่ทันลอยลำเลยขึ้นไปแล้ว หัวทิ่มอยู่ใช่ไหม
ทิมนิดนึง
อ๋อนิดหนึ่งไม่เป็นไร
พี่กลัวหัวจะลอย
<laughs> เรากลัวไง อ่าเครื่องเป็นไงอ่ะ
เบามัน
เบาเองไง โอ้บินไวว่ะ มาสแตงปีกสองเมตรสี่สิบนะครับ เครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์อะไรนะเครื่องยนต์อะไรนะลืมไปแล้ว
สีฟ้าป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เครื่องยนต์หว่านปุ๋ยเนาะ หว่านปุ๋ยแรง มีรีแท็กทั้งทั้งล้อหน้าล้อหลังนะครับอันนี้ลำนี้ ล้อหลังก็จะเป็นรีแท็กเก็บล้อของ ของเครื่องบินอะไรอะ
เจ พี ครับ
F ใช่ปะ
เจ พี เจ พี
เจ พี อ๋อ มันบินดีแล้วจะไม่หงายท้องหงายไส้อะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> หาย
โอ้โหนวด ดีนะว่าแรงมันยังมีเยอะเนาะ
เอาไว้ไปโชว์บ้างนะอย่าเอาไว้ที่นี่หมด <laughs> ต้นไม้ โหเร็วครับเร็ว เครื่องห้าสิบสามซีซีนะครับ เครื่องเป็นเป็นเครื่องพ่นลมนะครับห้าสิบสามซีซีเครื่องการเกษตรนะครับสำหรับ พ่นเป่า ไว้เป่าใบไม้เป่าลานอะไรพวกนี้ฮะ มาทำเครื่องบินก็ ดัดแปลงเยอะ ดัดแปลงเยอะ แต่ก็คุ้มค่านะครับสำหรับ เครื่องขนาดนี้ใช้ใบยี่สิบสี่นิ้ว คูณสิบนะครับ ใบไม้
กล้าตามอยู่
ก็บินโอเคเลย โอ้โห
สูงหน่อย
ลีลาเหลือเกิน
ก่อนเลยใช่ไหม
สายันรอดกิ่งเนี้ย
เอาหรือ <laughs> อ่าเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เอาต้นสักออกแล้ว
นะครับเข้าแล้วเข้ามาแล้ว นะครับ ลานมันหนุนกลางนะสายัน ลานมันหนุนกลางนะ
แกยังมาบิดต่ำอย่างนี้ลูกเนี่ย
เออ
เอ๊ะ
หลบให้ถูกทาง
เดี๋ยวไม่เสียว
อันนี้ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ ไปแล้วสวยงาม
นักบินยังไม่กลัวเลยนักบินอยู่ในนั้น
เดี๋ยวถ่ายนักบินกันอันนี้ท่านผู้ชมกับนักบินนะครับ คุณสายยัน แล้วก็ทวิต นี่กลุ่มเราก็มีกันอยู่นะครับสี่ห้าหกคนเนี่ยครับ อ้าวมาแล้วไหนดูเครื่องบินหน่อยดิ อ่า น้ำหนักพร้อมบินประมาณไม่ได้ไม่ได้ชั่งครับกิโลกิโลที่บ้านเสีย
เก้ากิโล
แบบน่าไม่ใช่เก้าลำเนี้ยน่าจะสิบสองสิบสามอ่ะ
โอ้ หนักดีแท็ก
<laughs> ถ้าถ้าเป็นลำรุ่นนั้นรุ่นที่ไม่มีรีเทคก็จะประมาณเก้ากิโล อ้าวหงายท้องแล้ว แหมเครื่องมันแรงดีจริง
เกี่ยวตัวแล้วบิด เร็วดีจัง
ลพบุรีต้องไซส์นี้เนี่ยเหรอ ไซส์นี้ป่ะ
เล็กกว่านี้ ไปไกลระวังมองไม่เห็นนะ กล้องมองไม่เห็นแล้วเนี่ย
เป้าสายตาดีเอาลอดกิ่งนิดนึง
ลอดช่องนั้นเลย
นี่ลอดช่องโอ้โห
ก็นิ่งดีครับ
ท่ออะไรท่อปากแต่เหรอ
ท่อปากแต่
ไม่ต้องมีท่อพัก
เอาจะลงยัง
ภาพหลายแล้ว
เอาลิแท็กเก็บไว้ออก
ดีดยังดีดแล้วดีดแล้ว
ไม่ทันแล้วครับ <laughs> รีเทลออกช้าเหลือเกินเอาอีกรอบนึง
เจอมันจับแล้วนะ
ลมนิ่ง
จะดูตอนลงสวยๆครับ
ตอนนี้ลมนิ่ง
ลมนิ่ง
บินสวยลงสวยเปล่าไม่รู้
สวยดิ
มาล้อสกิดยอด
ใช้แฟบเปล่า
เปล่า
ลองดูก่อนไง
ลองดูภาพดูก่อนก็ได้ไม่เป็นไร โอ้โห
โอ้ไม่ได้ใช้รีแท็ก มีหลุมนะตรงนั้นมีหลุมนะ
โอ้
อย่าเพิ่งเลี้ยวอย่าเพิ่งเลี้ยวไปเรื่อยๆไกล โอ้โห
นี่
อันนี้อันนี้ไม่ได้
พอเนี่ย
ไม่ได้ใช้แฟบ
หลุมยุงไหน
หลุมอยู่ช่องกลางเนี่ยต้องเลาะๆไป ค่อยๆค่อยๆ เอออย่างนั้นผ่านมาแล้ว เป็นการ first flight ครับ เมื่อกี้ตกลงทำไมไม่ใช้แฟบแล้ว
คิดว่ามันยังไงไม่รู้
ลองดูใช่ไหม
พอเปิดพอเปิดปุ๊บเหมือนลุกลง
เหรอ
ไอ้เรามาที่เราจะลงพอเปิดไฟปุ๊บ มันมันหัวมันลุกลง
ลงไว้ ก็เป็นการ first flight ดูดูอาการทีมที่ทีมเยอะเปล่าจานไอ้สอ่าสายันบอกดิ
แทบไม่ได้ แทบไม่ได้พิมพ์เลยครับ
แทบไม่ได้ทีมเลย
นิดเดียวครับ
อ่าดูดิดูดิ
โอเค
เป็นยังไงลองอธิบายฟังดิ
สี่จีได้ครับ โอเคครับ สั่งได้ครับช่างเนียนวังสั้น
ไม่ทิม เนาะไม่ได้ทีมอันนี้แทบไม่ได้ทีม สภาพ
โอเค สี่จี ได้พี่
โอเค
ห่างตรงเป๊ะ
ตรงเป๊ะ
รีเวเตอร์ไม่ต้องพิมพ์
อันนี้
สี่จี ได้แอรอนได้
ตรงเป๊ะโอเคโอเค อันนี้จะเป็นเครื่องหว่านเอ่อไม่ใช่ไม่เป็นเครื่องพ่นเอ่อพ่นลมครับเหมือนลักษณะเหมือนเครื่องหว่านปุ๋ยนะครับ
สำเร็จสำเร็จ
อ้าวสำเร็จโอเคนะครับสวัสดีครับคลิปนี้
เปิดแล้ว